กีฬาขานแต้มนะครับขานแต้มนะครับ กองเชียร์เยอะครับ สี่ต่อห้าครับ พี่อ้นตามอยู่ครับ รอดจาก แต่เย็นครับแว่นหลุดครับ ห้าต่อห้าครับ เอาละครับเกี่ยงกันแล้วครับ หกต่อห้า พี่ต้นพี่ต้นนำอยู่นะตอนนี้ โอ้ยออกไปนิดออกไปสามมิลนะ หกเท่ากันครับ โอ้ยโอ้ยยังรับได้ครับ ดูใจร้อยไปนิดนึงครับ เข้ามาดีครับ แต่แต่เนี่ยร้องไว้ก่อนครับแปดต่อหก ทิว เข้ามือพอดีครับอุ้ยไม่รอดครับตรงนี้ เจ็ดต่อแปด เอาแล้วใส่แล้วครับ เก้าต่อเจ็ดครับบรรจงนำครับทีมเทศบาลนำทีมศาลเจ้า โอ้ข้ามเฉยเลย แปดต่อเก้า ศาลเจ้าตามครับ โอ้ ตบสวยครับดูดิ โอ้ย โด่งไปไหนครับ เก้าต่อศูนย์ครับ หัวยังตามอยู่หนึ่งลูกครับ ว่าเหนียวดู อยู่ทำไมครับตบ ครูบอลบนตรงนี่เบี้ยวครับเบี้ยว เบี้ยวขวา ศูนย์เท่ากันนะ ขอสองว่าครับขอสอง เพราะเดี๋ยวดึกๆก็จะมีคนเยอะรีบตีนะครับ ต้องรีบตีนะผมว่า ลงชื่อน่าจะรวบๆยี่สิบคนนะ เราสลับกันก็ได้ครับ หรือจะศูนย์ศูนย์คู่อะไรก็ได้ครับ ไหวครับ เซตสามเอาเลยครับตัดสินครับ
ดูซิว่าดูซิว่าใครจะมันกว่ากัน
อ่า ฝั่งฝั่งเอาตรงข้าม ฝั่งกอดสองมีเซตสามนะครับมีคาใจครับ พี่เลือกต้องตีให้หายคาใจนะครับ สองมีเซตเดียว สามต่อศูนย์นะครูบ๊อบตามให้นำอยู่ครับ ตอนแรกฝั่งนี้เป็นฝ่ายนำครับตอนนี้ ตามกันแล้วครับสามลูก โอ้ย เข้าพุงเลย ครูบ๊อบเครื่องติดแล้วมีครับมีเบรกถ่วงเวลานิดหน่อยครับแต้มไหลครับเป็นแท็กติกแท็กติก ครับเร็วครับเร็วครับ ใบเหลืองนะครับช้า ตอนสอง ตบกันหนักดีนะ ดูครับใครจะแก้มือสำเร็จครับ ไปชนะก็ซื้อน้ำเพิ่มด้วยนะครับ สิบเอ็ดแต้มอย่าลืมเปลี่ยนฝั่งนะครับ เซตสาม ฝั่งสำคัญนะที่นี่ผมว่า สี่ต่อศูนย์นะครับ ไม่เหลือบรรจง อ่าต่อศูนย์แล้วครูบ๊อบ นำเอาเท่าไหร่ สวัสดีครับฟินครับ เจอทาง ไม่ไปส่งลูก เอาลงครับ จ่ายอย่างเดียว
อะไรนะครับ
หรืออะไร
ลืมจ่ายค่าน้ำครั้งที่แล้ว
น้ำผมครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวซื้ออีกขวดหนึ่ง
เดียว
อ้าว
ของคิว
อันนี้เอาจ่ายไว้ตรงไหนนะเดี๋ยว
ผมจ่ายค่าลูกอยู่แล้ว
เอาเหรอ
มีของค่าลูก
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวไม่เป็นนะ
ดูดูดูแล้วก่อน
<laughs>
สวัสดีเฮียคุ้มครับ ครับเซตแรกครูบ๊อบเป็นฝ่ายชนะไปแน่นอนครับ มาดูวันบรรจงจะแก้มือได้หรือเปล่าครับเซตสองครับ เขาไม่เจ็บก็ต้องใส่ ใส่หมอบอกว่าได้แล้ว เดินได้แล้วนี่ดีใจด้วยครับแต่ยังเล่นไม่ได้ ยางครับ เดิน พอบอกพอคงไปเยอะแต่ตอนนี้มาหมอเดินไม่ได้เขาคงไม่ได้บอกว่านั่งเล่นกัน เดินไม่ได้กัน
อย่างเงี้ยเอาให้หายชัวร์ก่อน เกมมาทักต้องระวังเลย ก็เหได้เห
มีไหม
ใช้ไม่ได้ปะล่ะ ไม่ถึง
ไม่ถึง
เออ นี่นี่
เนี่ยนะคือมันลื่นมันมันเสียไง เออได้เว้ย พอทีนะพี่ช้าง
ก็
เดี๋ยวต้องไปแก้มาต้องส่งรถสามแล้ว
เออ เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดศูนย์น่ะ
แกยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับ
ฝั่งเขายี่สิบเอ็ดนะ
พี่ คนเขามือเทพดูยังไม่เอาจริงอยู่
เขายังไม่ได้ตั้งตัว เอาจริงเลยพี่
ขอวอร์มก่อนดิ
พี่จะมาดูถูกฝีมือผมไม่ได้
เขาชนะนะ เขาไม่ได้แพ้ เข้าใจปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ห่าตีก็ลื่นได้
แค่เป็นห่วงเขาวอร์ม
มา
จังหวะเขา ที่ลื่นก็จะลงเพราะว่าเขา เซตสามนะครับคอร์ดสองไก่แพ้เลี้ยงน้ำกรรมการด้วยครับ โอ้ตกพุ่งดีมากครับ
เอ๊ะ มา
ก่อนนะครับเริ่มจากต่อ โย่งกับเต้ยศักดิ์ไม่เหลือครับเต้ยศักดิ์ จองเซต หรือว่าพี่เต้ยแพ้ต้องเลี้ยงน้ำแน่ๆเดิมพันไปแล้วครับ เซตสองครับคอร์ดหนึ่ง ออกครับลูกนี้ครับ ฝังมากครับลูกนี้ สปริงก็แล้ว เด้งดึงเลย เป็นไงบ้างครับใครชนะครับว่าแล้วครับตาม พี่เต้ยแพ้ไปนะครับ ใช่ไหมครับ นั่นไง โอ้ยอีกแล้ว ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับทีนี้ เอาฟินลงครับฟินน็อกลูกครับ
นะครับ
ต้มเลย ลองเลย เฮียนี่ไง เฮีย ก็พูดว่าเฮีย เฮียครับเฮียเฮียเชิญกดสองครับ ต้มคู่กับฟินแล้วก็เฮียคู่พี่เต้ยศักดิ์ครับวันนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับพี่เต้ยศักดิ์ เอาให้แพ้ทุกทุกนัดเลยครับวันนี้ ดูว่าจะเป็นยังไงครับ
เฮียพิงเฮียเฮียคุ้งหยอดเก่งใช่ไหม
ตัวเก่งครับ
ตบไม่แรงแต่หยอด
นี่นะครับแขนยาวเลย หลอกทำหมดเลย แขนยาวได้เปรียบ ทั้งแบตทีนเลย
ต้องไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาวหน้ามามาเล่นใหม่
ได้ครับไม่อยู่ในกลุ่มแล้วนี่
ครับใช่ครับ
เฮ้ยกลับเร็วจังสองทีนี่
สาม
สาม
สองสองทีครึ่ง
พรุ่งนี้เพิ่งติดเครื่องเลยเนี่ย จริงอ่ะคนทั่วไปก็เล่นประมาณนี้แหละครับ สอง
ประมาณสามเกมว่า
อยู่ทำอะไรครับ ยิงเลยครับ ยิงไปไหนครับหลุดมือหลุดมือลูกแบตหลุดมือ มันจองนำเลยครับ ตัวรับง่ายมากเลยครับ
ตีเหมือนไม่ไม่เต็มไม้อะครับไม่เต็มหน้าไม้
ไม่ดังปังปัง
ใช่ครับ
ตีไม่ตรงขาด้วย ตีไม่โดนที่กลาง ไม่ไม่ต้องมาตีออกตอนน็อกเลยนะ น็อกลูกก็ไม่ทัน
แตะจะแตะ จังหวะ
เริ่มแล้วนะครับกอสอง เต้ยศักดิ์กับเฮียคุ้ง คุณซ่องกับคุณฟินนะครับ ออกครับออก ขาดีนะครับ เกือบไม่ดีเลยครับ อันไหนห้าสิบสิบไฟนะครับ เดี๋ยวจะได้เล่นไม่นาน โอ้นี่ถือว่าเกมรับดีมากครับ แป๊กไปไหนแปลนแปลน โอ้ ยอมครับฟินลูกนี้ครับ ทีมชาติกันรับไม่ทันแล้วลูกนี้ ออกเยอะ ดูกระโดดอ้อมหลังดีมากแสดงว่ากล้ามเนื้อหลังดีนะเนี่ย คนนี้จะตีโอเฮดได้ขนาดนี้ต้อง กล้ามหลังแข็งแรง โดนลูกหยอดกันเลยครับ ลงหน้ากันเลยครับโดนงานนี้ถอนหน้าตบ เต็มข้อ เอ้หันมาทีไรฝั่งนี้เก็บแต่ลูกเลยครับ โดนลูกหยอด เฮียแผงฤทธิ์แล้ว อีกแล้ว
สามห้า ตบไม่แรง
ไม่มีลูกเลียนเลียนเลย
สงสัยจะจริง
ไม่มีลูกด่างเลยอ่ะ
พลาดเอง